โป๊แตกเต็มๆ ชาวเน็ตลั่นไม่อายหรอ เดี๋ยวได้เข้าคุกทั้งคู่ น้องเวฟพี่พร คู่รักต่างวัยประกาศข่าวดีมีทายาทลูกแฝด เป็นอีกคู่ที่เหล่าบรรดาชาวโซเชียลนั้น ให้ความสนใจสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดัง ในโลกออนไลน์โดยทั้งคู่นั้นแจ้งเกิดจาก ติ๊กต็อก สำหรับน้องเวฟและพี่พร โดยคู่รักคู่นี้กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียล ล่าสุดน้องเวฟพี่พร คู่รักต่างวัยประกาศข่าวดีมีทายาทลูกแฝด โดยได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์โดยได้ระบุว่ารู้ว่าจะเป็นพ่อคน ว่าดีใจแล้วยิ่งรู้ว่ามีลูกแฝดผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวครับ พร้อมทั้งแสดงความเห็นว่า อุ้มบุญ แต่ล่าสุดก็มีชาวโซเชียลจับโป๊ะหลังคู่รักต่างวัยได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์โดยพบว่ารูปที่เอามาโชว์เหมือนรูปในอินเทอร์เน็ตเป๊ะๆและมีชาวโซเชียลสงสัยว่าทั้งคู่ทำคอนเทนต์เพราะว่ามีการโปรโมทเว็บพนันใต้โพสต์ด้วย
สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วินัย หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า หรือส่งทางอีเมล ที ดับเบิลยู เอส official หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า at gmail dot com.